สวัสดีครับแฟนคลับดวงโชคลาภ12 ราศีครับพบกันเช่นเคยนะครับ วันที่ 16 ตุลาคมใกล้เข้ามาแล้วนะครับวัน ที่ต้องลุ้นโชคกันอีกทีหนึ่งนะครับ วันที่ 16 ตุลาคม 2564 ตรงกับวันเสาร์ขึ้น 10 ค่ำเดือน 11 ปีฉลูนะครับ เป็นวันทาง <coughs> กาลโยคนะครับก็ถือว่าเป็นวันที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ วันเสาร์เป็นวันอุบาทนะครับไม่รู้เลขมันจะออกแบบอุบาทหรือเปล่านะครับเช่น 77 777 อะไรเงี้ยนะครับ007 อะไรเงี้ยนะ ก็ เป็นวันที่ไม่ค่อยเป็นมงคลนะครับห้ามประกอบการมงคล โดยประการทั้งปวงนะครับ ก็ เป็นวันที่อุบาทก็ถือว่าเป็นวันที่ไม่ค่อยดีนะครับ ก็ ใช้พิจารณาญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับ ก็ให้ไปอุดหนุน รัฐบาลนะครับรัฐบาลจะได้มีเงินมาช่วยเหลือเรื่องโควิดและก็ปัญหาน้ำท่วมนะครับ มาดู เลขทางโหราศาสตร์ที่เด่นๆเลข7ก็ยังยืนพื้นนะครับเลข7ยังเป็นเกษตรนะครับนะยังมีความมั่นคงนะครับและมีอาจารย์หลายท่านก็ให้เด่น7เหมือนกันนะครับ7นี้จะเข้ามาเกือบทุกงวดเหมือนกันนะครับบางครั้งมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ นอกจากเลข7ก็มีเด่นก็คือ เลข4นะครับเลข4กับเลข3เนี่ยเป็น เลข4ยังมีกำลังนะครับเป็นเลข เกษตรนะครับ อังคารเป็นมหาจักรนะครับ ส่วนเลข6ก็เด่นนะครับเลข6จริงๆแล้วอยู่ตรงนี้เป็นประเกษตรเป็นดาวที่ไม่ค่อยมีกำลังนะครับ แต่เนื่องจาก ในนวางจักรกับราศีจักรเนี่ยนะครับก็ถือว่าได้โคตมนวางนะครับแถมดาวศุกร์เพ็ญนะครับดาวศุกร์เพ็ญก็ถือว่าน่าสนใจนะครับเลข6จะมาหรือไม่มาลุ้นกันมาหลายงวดแล้วนะครับไม่มาสักทีว่าจะมางวดนี้หรือเปล่านะครับ มาดูกันนะครับ จุดดีของเลข6ก็คือเป็นดาวเพ็ญนะครับให้แสงสว่างสวยงามนะครับ ศุกร์เพ็ญเนี่ยถือว่าให้โชคให้ลาภด้วยใครเกิดวันศุกร์เพ็ญเนี่ยก็ถือว่าเกิดมามีบุญวาสนาดีนะครับ เป็นคนมีเสน่ห์ เลข5นะครับ เลข5เป็นดาวพักนะครับพักเลข5ก็ยังถือว่าเป็นดาวมีกำลังเหมือนกันนะครับ ดาวพุธ กับดาวพฤหัสนะครับเลข4เลข5เป็นดาวพักองศานะครับ ดาวพักก็ถือว่าเป็นสะสมกำลังนะครับเตรียมย้ายราศีนะครับ นะเพราะว่าหลังวันที่ ประมาณ30ไปแล้วดาวพุธก็จะย้ายเหมือนกันนะครับ ดาวพฤหัสก็เตรียมย้าย8พฤศจิกายนนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูกันว่าดวงดาวจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับบางครั้งก็ตรงบางครั้งก็ไม่ตรงนะครับที่เคยดูมานะครับ แต่เลข7ยังไงก็เด่นนะครับนะ จับไว้เป็นเลขเด่นได้เลยนะครับ เลขเด่นบน7กับ9นะครับเด่นล่าง4กับ9นะครับ เลข9ก็มาดูนะครับเลข9เป็น เลข9มาเล็งกับ เลข7กับเลข5นะครับ759 957พวกนี้นะครับก็น่าสนใจเหมือนกันครับ เลข6เล็งกับ เลข8นะครับนะบางทีเลขที่เล็งกันก็มานะครับเลขที่อยู่ด้วยกันหรือเล็งกันเนี่ยนะครับ143 134เนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสลุ้นเหมือนกันนะครับ นะ นี่คือจุดเด่นของดวงทางทักษะ ทางโหราศาสตร์นะครับส่วนทักษะเนี่ยนะครับ ดาวพฤหัส ดาวเสาร์เป็นบริวารนะครับดาวพระศุกร์เป็นสีดาวพุธเป็นกาลีนะครับ ดาวศุกร์เป็นทั้งสีเป็นดาวเพ็ญนะครับแล้วได้โคตมนวางเพราะฉะนั้นเลข6นี่ก็ จริงๆแล้ว น่าลุ้นนะครับลุ้นมา2งวด3งวดไม่มาสักทีไม่รู้งวดนี้จะมาหรือเปล่านะครับ โอเค งวดที่แล้วให้83บน มาลงล่างนะครับ ค่อนข้าง ลุ้นกันใหม่งวดนี้นะครับ งวดนี้ มาลุ้นกันใหม่เลขที่เด่นๆนะครับ ข้างบนก็มีเด่นกับ5กับ9นะครับแล้วก็เลข7เป็นตัวแทรกนะครับ ข้างล่างมี4กับ9นะครับ 7 5 9ยังเป็นเลขที่ยังน่าลุ้นอยู่นะครับ ข้างล่างเลข4กับเลข9นะครับ ส่วนคู่โต๊ด75กับ95เนี่ยนะครับก็ยัง ลองดูนะครับลองหลายๆทางหลายๆประตูนะครับเพราะเลขมันหลบไปเต้นไปยังกระกบเขียดนะครับ ให้บนไปขึ้นล่าง ให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบนนะครับ แต่งวดนี้ก็ ยังมีสิทธิ์ลุ้นนะครับนะ ส่วนใหญ่ เลข6กับเลข7เนี่ยเป็นเด่นมากนะครับมีหลายอาจารย์ให้หลัก10นะครับ5 6 7เนี่ยนะครับเป็นหลัก10หลักร้อยจะเป็น9กับ7นะครับ5 7 9เนี่ยนะครับมันจะขึ้นหลักร้อยนะครับ เลข9มาได้ทั้ง หน่วยและร้อยนะครับส่วนเลข7มาได้ทุกหลักเลยนะครับ ทั้ง 10 ทั้งหน่วยทั้งร้อยนะครับเลข7เนี่ยค่อนข้างจะเด่นนะครับ เลข7เป็นเลขที่มีกำลังนะครับเป็นดาวใหญ่ ดาวเสาร์เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นมาเกือบทุกงวดนะครับงวดนี้ก็อาจจะมานะครับ ก็ขอให้ พิจารณานะครับชอบตัวไหนก็เลือกเอาตัวนั้นนะครับ เพราะว่าผมให้ไปหลายตัวนะครับให้เลือกเอานะครับ ใครโชคดีก็เลือกถูกตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนด้วยนะครับหมั่นทำบุญเยอะๆนะครับคนที่ถูกหวยถูกลอตเตอรี่คือคนที่มีบุญนะครับ แข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้แข่งบุญวาสนาแข่งกันไม่ได้นะครับ อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะครับหน้าที่ของเราต้องทำมาหากินนะครับ การซื้อลอตเตอรี่ก็เพื่อ เอาไว้ลุ้นให้สนุกสนุกนะครับอย่าจริงจังอย่าทุ่มเทมากจนหมดตัวนะครับ เอาพอเหมาะพอควรนะครับเอาพอประมาณนะความเสี่ยงมันสูงนะครับ 99.99% นะครับ ความเสี่ยงเพราะฉะนั้น ขอให้ใช้พิจารณญาณในการรับชมรับฟังและความเชื่อนะครับ โอเคนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันทุกคนนะครับสวัสดีครับ